สำหรับเนื้อหาในโมดูลแรกนี้ ผู้ผลิตเนื้อหามีวัตถุประสงค์เพื่อปูพื้นฐานความรู้ความเข้าใจแก่ผู้เรียน เกี่ยวกับแนวคิดและหลักการเบื้องต้นของการจัดการโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจ และสามารถนำความรู้ดังกล่าว ไปประกอบการศึกษาเพิ่มเติมในส่วนต่อๆไปได้ครับ ดังนั้นผู้ผลิตเนื้อหาจึงได้กำหนดวัตถุประสงค์ของบทเรียนในโมดูลที่ หนึ่ง ไว้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นำเสนอแนวคิดและความสำคัญของการจัดการโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ในยุคปัจจุบัน สอง เพื่ออธิบายความหมายและหลักการของการจัดการโซ่อุปทานและการจัดการโลจิสติกส์ สาม เพื่ออธิบายและนำเสนอแนวคิดการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันขององค์กร โดยหลักการจัดการโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ สี่ เพื่ออธิบายตัวชี้วัดของการจัดการโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ และ ห้า เพื่อนำเสนอหลักการสร้างแบบจำลองอ้างอิงโซ่อุปทานในระดับต่างๆครับ เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ต่างๆที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น โครงสร้างเนื้อหาในโมดูลนี้จึงประกอบไปด้วยหัวข้อต่างๆที่เรียงลำดับของการสื่อสารและการทำความเข้าใจไว้ดังนี้นะครับ หนึ่ง ผลกระทบของโลกาภิวัตน์ที่มีต่อการพัฒนาแนวคิดของการจัดการโซ่อุปทาน สอง คำจำกัดความและองค์ประกอบของระบบโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ สาม การเชื่อมโยงกลยุทธ์ของการจัดการโซ่อุปทานกับความสามารถในการแข่งขันขององค์กร สี่ หลักการเบื้องต้นของการจำลองแบบอ้างอิงโซ่อุปทาน และ ห้า การประเมินผลการดำเนินงานของการจัดการโซ่อุปทานและการจัดการโลจิสติกส์ ทราบหรือไม่ครับว่าการจัดการโซ่อุปทานก็ทำให้เราเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันได้ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร เรามาศึกษาบทเรียนนี้กันเลยนะครับ